เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายทางนี้ทางนี้ ทางนี้ลูก ไปเข้าไป หนูเขาปู่อยู่ปู่กับย่าอยู่นู่น ไปตาปู่ตาย่าอยู่นู่นปู่ย่าอยู่นู่น ไป นู่น ไป อืม อะไรพ่อ ก็เดินมาให้ทัน เออ มาซื้อขนม ซื้อขนมหน่อย เอาเอานี่ค่ะนะ เอาตังมาซื้อขนมตา เอาไหนลูกเอานี้ไหม หนูเอานี้ไหม อันนี้ไม่ได้หลอด
พลอย พลอย
เอาขนมสองอันพ่อ
พลอยไปไหว้ปู่ก่อน ไปไหว้ปู่ก่อน
พ่อขนม ปาไปไหว้ปู่ก่อนลูกมาทางนี้ก่อน มาทางนี้ก่อนเร็ว มา ยายติ๋มอยู่ไหมคะวันนี้ ยายติ๋มอยู่ ปะ
แล้วก็ไปหาคุณยาย
ขี่ซิงสาแล้ว พ่อจ่ายตังค์ให้แม่หน่อย
อืม
จ้าเอ๋ <laughs> ไปจ้าเอ๋ยังก็ทางพุ่น
เท่าไหร่ขนม
ไม่รู้ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
เอาอะไรลูกเอาแต่กับตาไงอยู่กับตา มาไงให้เขาถือหน่อยตาทุกเออ พี่พอพี่น้องเพชรมาทางนี้มาทางนี้ปู่อยู่นี่ลูกปู่ทางนี้มา มามามา ปู่อยู่ทางนี้เร็ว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  มา
มา มา
เจ็บทำไมอะลูกถึงเจ็บ หืม หนูเป็นอะไร พ่อไปเดินเอามาหน่อยไม่มาหรอก พี่น้องเอ้ย ดาละ ไหน โอ้ปู่อยู่นู่นยกดอกไม้ขึ้นหน่อยหนูยกขึ้นเออหนูยกขึ้นเอออย่างนั้นแหละลูก หนูอย่าเอาไว้ต่ำหนูยกขึ้นสูงสูง จ้าโอเคนั่นแหละ มาน้องเพชรมา โอ้นู่นไงนู่นไงน้องเพชรอยู่นู่น ยกยกขึ้นยกขึ้นยกดอกไม้ขึ้นเออยกขึ้น ยกขึ้นสูงสูงยกขึ้นหน่อยเออยกขึ้น เออยกขึ้น ยกขึ้นนะ อ้าวรอน้องเพชรก่อน เอาน้องเพชรก่อนน้องเพชรมาทางนี้ เพชรมาทางนี้
แม่ซื้ออะไรเมื่อกี้
เพชรมาทางนี้
เฮ้ยขอ
เอาให้เขาถือหน่อย อ่ะถือ
น้ำน้ำ